ด้วยความระลึกนึกถึง กัลยาณมิตรทุกท่าน ขอส่งความ รักและปรารถนาดีกับทุกๆคน ที่ได้ยินเสียงตามสายนี้ หลวงตาเชื่อมั่นว่า ทุกคนที่ได้เห็นคลิปภาพที่เราออกไปตามชนบท ได้หลายๆจังหวัด ได้13โรงเรียน ทุกคนก็คงจะดีใจพร้อมๆเห็นกับว่าเด็กเนี่ย ชื่นอกชื่นใจ ทีนี้เสียดายอยู่อย่างเดียวว่าคลิปที่เป็นวิดีโอที่เด็กชัยโย แล้วก็เล่นกันอย่างสนุกสนานนั้นมันส่งกันไม่ได้ เราออกจากกรุงเทพมหานครไป ตอนค่ำ แล้วก็ไปสว่างเอาที่ จังหวัด ตากอำเภอแม่สอดแล้วก็ขึ้นดอยไปเอาของไปแจกเสร็จเรียบร้อย พอเสร็จภารกิจตกเย็น เราก็รีบเดินทาง ต่อไปที่ภาคอีสานคือจังหวัดนครพนม ไปกราบไหว้องค์พระธาตุพนม นั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระเสร็จ รุ่งเช้าสว่างใส่บาตร เมื่อใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยเราก็รีบเดินทางไปที่อำเภอที่พระธาตุเรณูนคร ใส่บาตรพระเณรที่นั่นเสร็จ เราก็ ปลื้มอกปลื้มใจ แล้วก็มาดูวัดหนึ่งจำชื่อวัดไม่ได้สวย นะทำด้วยโบสถ์สแตนเลสนะก็ไปมา และจากนั้นเราก็ ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อย นำสิ่งของไปแจกไปอะไรเสร็จก็ไปรถกลับไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ไปแวะสถานที่ต่างๆหลากหลายที่ ได้เอาสตุ้งสตังทำบุญ ที่ท่านทำมาไปแจกเป็น กำลังใจให้กับเด็กนักเรียน เป็นพันคนนะ เพราะในโอกาสนี้เราเห็นว่าวันที่16เป็นวันครู เจ้าของร้านขายน้ำมันชื่อคุณอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะไปมาที่วัดนี้เป็นประจำนะฝากเสื้อไปแจกมอบให้ครูเป็นวันครู เนี่ยแล้วก็นอกจากนั้นก็ผอ.มยุรีก็มอบ เสื้อผ้า ไปอีก6 รัง เสื้อผ้าใหม่ๆทั้งนั้นนะก็ไปมอบให้ผอ.โรงเรียนช่วยนำแจก ยังผู้ปกครองนักเรียนที่ด้อยโอกาส และส่งสิ่งของนั้นนะก็เป็นน้ำพักน้ำแรงของ ของนักเรียน โรงเรียนมัธยมวัดสุทธาราม ที่ใส่บาตรมา ก็ห่อไป เอาไปมอบให้นักเรียนอุ้ยนักเรียนดีอกดีใจ นะก็ขอเอาความดีอกดีใจความอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของพวกเราทุกคน นะนำสู่ชนบทเรียบร้อยแล้ว และกลับมาก็โดยสวัสดิภาพ ก็ขอขอบใจทุกๆคนทุกๆแรงใจ นะ ท่านทั้งหลายที่เคยส่งอาตมาเคยส่งคลิป หรือว่าส่งเสียงไปว่าไปล้มไปหกล้มมาเป็นแผลเป็นอะไรก็หายดีแล้วแต่ก็ยังไหล่ก็ยังมีปัญหาอยู่หน่อย แล้วก็ตรงสะโพกหน่อย เนี่ยแล้วก็ กว่าจะหายจากคราวนั้นน่ะ มันก็ค่อยทุเลาเบาบางกว่าจะฟื้นตัวก็ยาก อายุมากๆนี่ ลำบากนะ ต้องพยายามอย่าให้ล้มกัน ญาติโยมก็เช่นเดียวกันนะ เนี่ยพอฟื้นตัวเสร็จเรียบร้อยก็มาโดนงานปีใหม่ สวดมนต์ข้ามปี มันก็เลย ทรุดเข้าไปอีกหน่อย พอร่างกายจะดีขึ้น นะก็เลยต้องไปเรื่องวันเด็ก นำความสุขไปให้กับเด็กๆที่เคยไปมาเป็นปีที่12และปีนี้นะ เนี่ยก็ดีใจนะที่ได้ทำภารกิจเสร็จอีกอย่างหนึ่ง และในวันพรุ่งนี้คือวันจันทร์ นะวันจันทร์พรุ่งนี้ วันจันทร์ที่เท่าไหร่ วันจันทร์นะวันที่จันทร์ที่12เราก็จะมีการมอบข้าวสาร5กิโล ไข่ไก่1แผงปลากระป๋อง1แพ็ค10กระป๋อง ให้กับผู้รอคอย ผู้ที่ด้อยโอกาส จำนวน400ชุด ที่วัดสุทธารามนี้ ก็ขอให้พวกเราจงได้ร่วมรับอนุโมทนาบุญกุศลจะได้เป็นปัตตานุโมทนาใหม่สืบต่อไป ในโอกาสที่ผ่านปีเก่าไปแล้วเข้าปีใหม่มาได้11วัน ก็บอกว่าขอให้พวกเราเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่ ให้เอา เทโสบายของพระพุทธเจ้ามาใช้พระพุทธเจ้าท่านใช้เทโสบายคำว่าอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ พวกเราจงอย่าประมาท ทำอะไรก็แล้วแต่อย่าประมาทให้มีสติให้ถึงพร้อม แล้วพวกเราจะประสบความสำเร็จ ถ้ามีสติแล้วแต่ขาดตัวปัญญาก็ไม่ได้มันต้องมีทั้งสติมีทั้งปัญญา ก็พูดง่ายๆว่า ฉลาดด้วยเฉลียวด้วย ฉลาดอย่างเดียวขาดเฉลียวก็ไม่ได้ขาดเฉลียวไม่ฉลาดก็ไม่ได้ต้องมีไปควบคู่กัน แล้วก็ขอให้พวกเราท่านทั้งหลายจงร่วมด้วยช่วยกันรักษาคุณงามความดีบุคคลใดที่มีข้อบกพร่อง ในการประพฤติปฏิบัติในการเป็นพ่อแม่ที่ดีในการเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ในการเป็นนักเรียนเป็นศิษย์ที่ดีของครูก็ขอให้พวกเราจงร่วมด้วยช่วยกันฟื้นฟู สิ่งที่ขาดเหลือไป แล้วพวกเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอน ในเทศกาลขึ้นปีใหม่มานี้ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยจง มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ มาดแม้นว่าใครมีโรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้หายสิ้นสาบสูญไปด้วยนะโมพุทธายะ ใครมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอยู่แล้วก็รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไป นะและในเทศกาลปีใหม่ ที่ท่านทั้งหลายได้ มาพบ มาให้เห็นหน้าแล้วก็เอาของมาถวายบ้าง นะก็ขออนุโมทนาขอบใจทุกๆคน นะก็ ในการนี้ก็ต้องบอกว่าขอให้ญาติโยมทุกคนจงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์เสนียดจังไรหายไปพร้อมปีเก่าปีใหม่ย่างมา12วันแล้วก็ขอให้พวกเราจง อายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหนตุสัพพทา เนี่ยก็ขอให้ทุกคนเราจงถึงพร้อมด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ บ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะ ก็หวังว่าอะไรอะไรก็คงจะเข้ารูปเข้ารอยอย่างแน่นอน นอกจากนี้แล้วก็บอกญาติโยมทุกท่านนะ ถ้าส่งเสียงตามสายนี้ไปก็บอกว่าวันที่28กุมภาพันธ์เนี่ย หลวงตา เรียกได้เต็มปากหลวงตา อายุครบ72ปี6รอบ6รอบ72ปี ก็จะบำเพ็ญกุศล ทำบุญทำกุศลหน่อยนะก็ ทุนทรัพย์ เราก็จะรวบรวมเข้ากองทุนจักษุแพทย์ เพื่อไว้ช่วยเหลือผู้ที่มารักษาดวงตา สืบต่อไป เราก็จะมีการบำเพ็ญกุศลทอดพระป่าบ้างก็คงจะไม่ค่อยได้แจกซองแจกอะไรใครนะ ไม่ได้แจกซองแบบ ทุกๆครั้งที่เมื่อก่อนเนี่ย นี่ไม่ได้แจกซองมาประมาณ10ปีได้แล้วมั้งนะ10ปีแล้วล่ะเมื่อก่อนนี้เราก็ทอดพระป่าทีนึงก็แจกซอง ครั้งนึงก็ 10,000 ซองแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้แจกซองไม่ได้อะไรก็บอกญาติโยมเสียงตามสายนี้แหละนะ แล้วก็ผู้ที่มาใช้บริการแผนกจักษุ ก็ให้ได้ร่วมรับอนุโมทนาใครจะร่วมด้วยช่วยกันตั้งกองทุนก็แผนกจักษุเขาก็ทำไว้แล้วก็มีชื่อเล่นชื่อคุณเติ้ลเนี่ยเขาก็ เป็นโต๊ะโผใหญ่สำหรับแผนกจักษุเขาก็จะเข้ามารักษาตาที่เนี่ยมาผ่าตัดมาผ่าต้อไปแล้วเขาก็จะเป็นหัวเรือใหญ่ก็รวบรวมจะมาร่วมทอดพระป่าในวันที่28เวลาบ่ายโมง อันนี้ของเขาคณะหนึ่งนะนอกนั้นก็คณะอื่นก็จะมีบ้าง แล้วก็ขอบอกญาติโยมทุกคนไว้ ระดับหนึ่งตรงนี้ก่อนวันนี้ก็ขอให้ญาติโยมทุกคนเนี่ยจงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา และญาติโยมอย่าลืมนะ ถ้าใครโลดโผน มากไประวังนะตกม้ามันก็จะ เจ็บตัว ถ้าไปเรื่อยๆยังมีสติ ไม่ขาดสติ มันก็เจริญรุ่งเรือง แล้วก็อย่าประมาท ถ้าเกิดใครประมาทมันก็จะชอกช้ำใจ โดยเฉพาะ ในปีนี้ ญาติโยม อย่าได้ไปรับรองใครมากนะรับรองไม่ดีนะปีนี้การรับรองไม่ดี เขากู้หนี้ยืมสินอะไรไปม้ามันปีม้าเนี่ยมันควบหนีไปเลย เนี่ยระวังหน่อย ญาติโยมต้องระมัดระวังอย่าประมาทอย่าให้ใครยืมสตุ้งสตัง มากมายนะพอประมาณพิจารณาหนอพิจารณา พิจารณาหนอพิจารณาพิจารณาให้ไต่ตองให้รอบคอบแล้วพวกเราก็จะได้มีความสุข ครอบครัวที่จะมีความสุขนั้นต้องอยู่พร้อมด้วยพ่อแม่ลูก ใครอย่าได้เป็น คิดโคตรทรยศสามี ทรยศต่อภรรยาภรรยาทรยศต่อสามีภรรยาและสามีทรยศต่อลูกคือไปแอบมีกิ๊กไปนั่นไปนี่มันไม่ได้คุณสมบัติของคนไทยไม่ได้คุณสมบัติของผู้ที่นับถือศาสนาพุทธก็ขอให้พวกเราจงหันหลังให้กับความผิดพลาดที่เป็นบทเรียนของเรามาหันหน้าสร้างคุณงามความดีและโลกเราก็จะน่าอยู่ทั้งปัจจุบันนี้ประเทศเราก็ยังมีภาวะสงครามอยู่บ้างแล้วก็มีการเอาลากไส้กันออกมาสาวไส้ให้กากินกันมากมายสิ่งเหล่านี้ต้องมองเป็นสองนัยยะ มองดูพิจารณาให้ไต่ตองให้รอบคอบ เรามองดูว่า ใช้อิทธิบาทสี่นะเมตตา ฉันทะ วิริยะจิตตวิมังสา นะเราก็ช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือกันไป นะช่วยเหลือไม่ได้นะก็วางเฉยไม่ซ้ำเติมซึ่งกันและกันดูน้ำมันเวียนกันน้ำมันวนเวียนกัน แต่ถ้าเราไปเวียนตามน้ำเราตกน้ำตาย เราดูน้ำมันเวียนแล้วเราก็มีความสุข ฉะนั้นขอแบ่งปันความสุขที่ไป เอาของไปแจกเด็กๆนักเรียนตามโรงเรียนต่างๆมาเป็นพันคนนะเป็นพันคนนะก็ขอมอบให้กับทุกท่านร่วมรับอนุโมทนาบุญกุศลที่เราอนุโมทนาสาธุนี่ก็จะเป็นผลดลสะท้อนกลับมาถึงพวกเราให้มีความสุขความเจริญสืบต่อไปท้ายที่สุดนี้ก็ขอสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจังขอบุญกุศลทั้งปวงที่ข้าพเจ้าหลวงตาพระพิศาลประชนาถ แล้วก็ได้ทำคุณงามความดี แล้วก็ส่วนไหนที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นมหากุศลนั้นจงรวมเป็นเหตุเป็นปัจจัย เป็นผลสะท้อนย้อนกลับไปถึงญาติโยมทุกคนที่ได้ยินเสียงหลวงตานี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญ พบแต่สิ่งที่ดีงามตลอดปีนี้และตลอดไปขอสุขสวัสดีและ